วันนี้ผมจะพาไปดูรถเข้าใหม่ รถ SUV รถราคาประหยัดที่สามารถไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไป คันนี้พร้อมจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดู ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ แต่อยากให้ดูชมก่อน เพราะคันนี้ต้องบอกว่าเป็น SUV ที่ราคาสุดคุ้มจริงๆนะครับ คันนี้เป็น Prado นะครับ Prado 95 หรือ VZJ 95 นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ V6 5VZ นะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลย เครื่องยนต์ 3,400 cc นะครับ V6 นะ 6 สูบ อัตราเร่งก็ถือว่าทันใจเลยทีเดียวนะครับ คันนี้จริงๆเองนะคันนี้แต่ก่อนเคยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ขายไปแล้วขายให้เพื่อนผมเองนะครับ ขายให้พี่ช้างนะครับ อยู่ที่หนองพอก101นะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ ก็ขับดีนะครับ แต่งไป ซื้อไปแล้วเสียเงินไปเท่าไหร่นะบอกผมวันนั้น 147,000 บาทนะครับ ซื้อไปแล้ว ไม่ถูกใจนะครับรถทำมาแล้วแต่ว่าอยากให้มันสุดกว่าเดิมก็ไปใส่หลายอย่างแรกเลยยาง BF คุลิตนะครับ เส้นหนึ่ง 7,000 บาทนะครับ ก็ 28,000 บาทนะครับ ใส่ช่วงล่าง Iron Man นะครับ เปลี่ยนสปริง เปลี่ยนโช้คยก 2 33,000 บาทครับ Iron Man รับประกัน 3 ปี 60,000 กิโลเมตร นี่ซื้อไปน่าจะประมาณไม่เกิน 4-5 เดือนนะครับ คันนี้เพิ่งซื้อไปนะครับ แล้วก็ไปติดฟิล์มนะครับเซรามิกคาร์ดินอลนะครับ เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูในบิลกันนะมีค่าซ่อมอยู่นะครับ ส่งมาให้ผมหมดแหละว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ซื้อไปแล้ว อยากเอาเปลี่ยนเอาคันใหม่ฟิล์มคาร์ดินอล 8,500 บาทนะครับ รวมไปถึงไฟหน้า LED ยังไงขอดูก่อน อ๋อ เขาเปลี่ยนปลั๊กใหม่แล้วก็ใส่เป็น LED นะครับ ก็จะทำให้แสงไฟสว่างมากขึ้น 2,600 บาทนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนยางหุ้มเพลาใหม่บูชยูริเทนรอบคัน 15,800 บาทสารตะแล้วซื้อไปหมดไปอีก 147,000 บาท ไม่พอใจครับทีนี้มาเห็น Prado 150 ตัวใหม่ไฟย้อยนะครับ ก็เอ้ยอยากได้บอกไม่เป็นไรนะครับ เราอัปเดตกันได้เพราะเราซื้อรถมือสองไปเวลาเปลี่ยนมันไม่ขาดทุนเหมือนซื้อรถใหม่ ถ้ารถใหม่ซื้อไปคันหนึ่ง 3-4 ล้านบาท เวลาจะเปลี่ยนเดี๋ยวที่ขาดทุนมากกว่าครึ่งเราก็ทำใจไม่ไหว แต่ซื้ออย่างนี้ไปโอเค ตกแต่งเข้ามานะครับ ราคาก็อาจจะขาดทุนค่าแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเอาคันใหม่ไป ก็เลยได้คันนี้มา เลยยังไม่ได้ล้างก็ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ต้องว่ารถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องนี้เดิมๆรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ ปกติเอง 5VZ รุ่นนี้ V6 ก็ค่อนข้างจะน้ำมันก็พอสมควรน่าอยู่ประมาณ 6-8 กิโลเมตรต่อลิตรผมให้ 8 กิโลแล้วกันนะ เพราะว่าผมมีVX 200 เพิ่งทดสอบมาอยู่ประมาณ 7-8 กิโล เพราะฉะนั้นเองคันนี้เครื่องเล็กกว่า body น้ำหนักที่เบากว่า 8 กิโลนี่เขาได้อยู่แล้วแหละนะครับ V6 เอาเป็นว่า 8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่า ถ้าน้ำมันลิตรละ 35 เกือบ 40 บาท สมัยแต่ก่อนก็ถือว่าแพง แต่ตอนนี้ถ้าน้ำมันลิตรละ 20 บาทมาทุกวันนี้ก็ทำให้ราคาไม่สูงมาก แล้วทุกวันนี้เทคโนโลยีสามารถใส่กล่องนะครับ เพื่อจะใส่ E85 E20 ก็ยังทำได้เลย นี่คือเทคโนโลยีใหม่ทำให้เราเป็นเจ้าของรถได้ง่ายขึ้นกับค่าเชื้อเพลิงที่ไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนแต่ก่อน ก็เลยไม่ต้องติดแก๊สก็ได้นะครับ เพราะในคันนี้ก็ไม่ได้เคยติดแก๊สมานะครับ มาดูโดยรอบนะครับ คันนี้สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินกับเทานะครับ ปี 1997 ยาง BF เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เพิ่งใหม่มาเลยนะฮะ ยังใช้ไม่น่าจะถึง 2,000 โลนะ ผมคิดว่านะครับ 2-3,000 โลประมาณนี้ แล้วก็โช้คนะครับ เป็น สปริงสีเขียวนะครับ เป็นไอรอนแมนนะครับ แล้วก็รองสปริงด้วยประมาณ 1 นิ้ว เพราะในคันนี้จะสูงขึ้นอยู่ประมาณไม่ใช่แค่ 2 นิ้วนะครับ จะอยู่ประมาณ 3 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ เพราะก็จะดูสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ดูสวยงาม ข้างในคันนี้เป็นเบาะหนังแท้อยู่แล้วนะครับ คันนี้ ปกติรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าสีลายๆนะครับ เหมือนลายตุ๊กแกนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับ TPS นะครับ Inter Series นะครับ คันนี้คือเขาแต่งมาให้จากโรงงานตั้งแต่ตอนซื้อแล้ว ตัวนี้กุญแจรีโมทนะครับ มีจอ LED มีกล้องถอยนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใส่เพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นเองอุปกรณ์ความบันเทิงทุกอย่างมีครบสำหรับคันนี้นะครับ รวมไปถึง multifunction นะครับไม่ใช่ multifunction สิ cruise control พูดผิดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ 342,000 กิโลเมตรนะครับ ทีวีมี 2 จอนะครับ มีทีวีด้านหน้าและทีวี บนหลังคาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองคันนี้ต้องบอกเลยว่าพร้อมจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดหารุ่นนี้อยู่ต้องบอกเลยว่า พร้อมเป็นรถครอบครัวเป็นรถเดินทางได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือ ยางช่วงล่างนะครับ ความเรียบร้อยคันนี้ถือว่าเรียบร้อยมีขอลากเรือด้วยนะครับเวลาเทเลอร์ ไฟตัวนี้นะครับข้อพลาสติกตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ปกติตัวนี้จะหาเรียบนี่ยากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวนี้จะแตก แต่ตัวนี้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับตกแต่งมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าภายนอกภายในหรือช่วงล่างนะครับ พร้อมที่จะลุยไปได้ทุกที่เป็น SUV ที่ราคาประหยัดต้องบอกงี้นะครับ เพราะคันนี้ราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับรถใหม่ในตอนนั้นนะครับ คันนี้ตกแต่งพร้อมอย่างนี้นะครับ เซ็ตช่วงล่างนะครับ แล้วก็ทุกอย่างสมบูรณ์เงี้ยขายอยู่ในราคาแค่ 359,000 บาทเท่านั้น ถ้าท่านใดอยากเป็นเจ้าของอยากเอาไปใช้ในราคาที่ 300,000 กว่าบาท เท่ากับผมบอกว่า ถูกกับ Fortuner โฉมแรกไม่ใช่เท่ากับ Fortuner เครื่องดีเซลที่เป็นรุ่นแรกนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ แต่อันนี้ได้เกียร์ออโต้ได้ออปชั่นที่ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ถูกกับ Fortuner โฉมแรกที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วกันนะครับ 359,000 ถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของรถพร้อมๆ ผมมองว่า 4-5 ปีไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับคันนี้เพื่อนผมทำมาดีมากนะครับแล้วแต่ล้างขัดสีขัดเคลือบแก้วนะครับ เก็บงานเช็คความพร้อมอีกทีหนึ่งก็สามารถเป็นเจ้าของแล้วก็เอาไปออกทริปได้ทั่ว ทั่วประเทศทั่วไทยแน่นอนใส่เต็นท์ข้างหลังนะครับไปแคมปิ้งอากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับถือว่าเหมาะสมมากนะครับแล้วก็ไม่แพงเลยนะครับแล้วเวลาขายต่อราคาพวกนี้ก็ถือว่าไม่ขาดทุนหรือขาดทุนก็ไม่เจ็บตัวเยอะนะครับและที่สำคัญซื้อไปไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมเพราะเราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของโทรหาผมได้นะครับ 084-777-6699 เปิดบริการทุกวันนะครับถนนชยางกูลนะฮะ ทางไปอำนาจเจริญนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสนใจโทรหามาดูรถมาลองขับได้ทุกวันนะครับหรือยกหูโทรคุยกันส่งให้ถึงบ้านก็ได้นะครับถ้าสนใจก็กดติดตามกด Subscribe มีรถเข้าใหม่ประจำวันนะครับหรือมีรถไหนที่เข้ามาก็จะส่งให้ท่านถึงบ้านทุกวันนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับอากาศเย็นๆนะครับแล้วก็โควิดในช่วงนี้ด้วยนะครับฝากติดแมสเดินทางไปทุกที่ด้วยความเป็นห่วงทุกท่านนะครับต้องบอกว่าโควิดเองเนี่ยเราเป็นคนกำหนดนะครับจะติดหรือไม่ติดอยู่ที่ตัวเรานะครับถ้าเรา มัดระวังป้องกันตัวนะครับก็จะห่างไกลนะครับแล้วก็เชื่อว่าอาจจะ ไม่ใช่อาจจะสิต้องผ่านพ้นนี้ไปด้วยกันนะครับภาวะโควิดที่กำลังติดอยู่ที่จังหวัด สมุทรสาครนะครับเชื่อว่าเราคนไทยนะครับจะต้องเป็นอันดับหนึ่งในการแก้ปัญหาโควิดนะครับให้ได้ดีที่สุดของโลกต่อไปนะครับวันนี้ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ